สวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาสมัคร PI Pet PI นะครับ Pet PI นะครับเราโหลด PI Browser มาแล้วก็จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับเริ่มกันเลยจิ้มเข้าไปเลยนะครับแต่การโหลด PI Browser จากแอปนะครับ จาก Play Store เข้ามาแล้วตรงนี้เรากดเข้ามามันจะขาวครับมันจะไม่มีเครื่องมือเหล่านี้ขึ้นมา วิธีแก้นะครับวิธีแก้ก็กลับมาที่ตัวนี้ครับเนี่ยตัว PI เฉยๆครับกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บมองไปที่ซ้ายมือบนนะครับมองไปที่ซ้ายมือบนครับ3ขีดตรงนี้ครับกดเข้าไป หลังจากนั้นให้กดคำว่า PI Browser นะครับแล้วเราก็กดลงชื่อเข้าใช้ PI Browser เลยกดเข้าไปเลยครับพอกดเข้าไปก็จะพาเรามาหน้านี้ได้ครับมาหน้านี้ได้ นะครับเดี๋ยวเราทำการสมัครกันเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ลิงก์ครับกดที่แถบสีม่วงนะครับซ้ายมือล่าง ข้างล่างเลยแถบสีม่วงนะครับหลังจากนั้นก็เลื่อนขึ้นครับเลื่อนขึ้นนะครับตอนนี้อยู่หน้า1เราไปหน้า2ครับเลข2จิ้มไปเลยครับเห็นไหมเลข2แล้วเราเลื่อนหาครับ Pet for PI Pet for PI นะรูปหมาสีม่วงๆเนี่ยจิ้มเข้าไปเลยครับ จิ้มเข้าไปหลังจากนั้นก็กด Open App ตรงนี้นะครับ Open App นะครับแล้วก็กด นะครับตัว Open App อีกทีนะครับ ก็จะมาหน้านี้ นะครับพอมาหน้านี้เรากด Login เลยครับเนี่ยกด Login ตรงนี้เลย นะครับกด Login เข้าไปเลยนะครับพอกด Login ปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้นะครับจะมีข้อมูลตัวสายฟ้าขึ้นมาแล้วก็มี pop-up เด้งขึ้นมาเรากากบาทปิดไป กดกากบาทปิดไปเนี่ยก็จะมาหน้านี้เห็นไหมครับ มาหน้านี้นะครับหลังจากนั้นครับให้เรานะครับ มองไปที่ฝามือล่างครับรูปคนครับคำว่า me ครับกดไปเลยครับแล้วตรงนี้เราก็ใส่รูปเราครับเลือกกดไปที่กล้องเลยครับกดไปที่กล้องแล้วคุณก็ไปเลือกรูปคุณมานะครับมาใส่นะครับใส่โปรไฟล์ให้ดู สวยๆหล่อๆนะครับหลังจากนั้นให้กดตัวนี้ครับ Enter Invite Code แล้วก็เอารหัสของผู้แนะนำเรามาใส่ครับ เรานะครับมีผู้แนะนำตรงไหนก็เอามาใส่ครับของผมเองรหัสของผมนะ147 3040ครับรหัสแนะนำของผม1473040ครับใครจะใช้รหัสผมก็เชิญได้เลยนะครับแล้วก็กดโอเคครับ กดโอเคหลังจากนั้นก็จะกลับมาหน้านี้ครับให้ทำการ back กลับนะครับลูกศรซ้ายมือบนครับ back กลับไปหนึ่งทีมันจะหลุดออกมาครับมันจะหลุดออกมาไม่เป็นไรครับเราเข้าใหม่ นะครับมันจะเราเข้าใหม่ครับก็เหมือนเดิมครับเข้าที่เลข2ครับ เข้าที่เลข2นะครับแล้วก็กดตัวนี้ครับ Pet for PI ครับนะครับจำไว้นะฮะตัวนี้นะ Pet for PI นะครับ เรากด Open เลยนะครับ Open อีกทีนะครับตอนนี้มันไม่ไปล็อกอินแล้วครับมันจะพามาหน้านี้เลยครับพอพามาหน้านี้กดกากบาทปิดไป กดกากบาทปิดไปครับหลังจากนั้นก็นะครับให้เราทำการกดล่อฟ้า กดล่อฟ้า นะครับ กดล่อฟ้าเลยนะครับ กดล่อฟ้าเลยนะครับ พอกดล่อฟ้าปุ๊บนะครับ มันก็จะมีรูปปฏิทินขึ้นมานะครับ รูปปฏิทินครั้งแรกของคนที่เราสมัครครั้งแรกเข้ามากดนะ สมมติว่าวันนี้วันที่ 19 นะครับ มันจะมีคำว่าล็อกอินเราก็กดไปนี่ครับกดวันที่ 19 ไป เราสมัครวันที่ 19 เราก็กดล็อกอินมันก็จะขึ้นเป็นเขียว นะครับ ขึ้นเป็นเขียวนี่คือจบแล้วครับ แล้วพรุ่งนี้เราก็มากดใหม่ครับ วันที่ 20มะรืนนี้เราก็มากดใหม่วันที่ 21 นะครับ นี่เรากดเสร็จปุ๊บเราก็ back กลับครับ back กลับหนึ่งที นะครับ ก็จะเห็นตรงนี้ครับ คะแนนตรงนี้ก็จะขึ้นนะครับ ถ้าเราสมัครครั้งแรกมันก็จะขึ้น1ครับ จาก0จะขึ้นเป็น 1 หลังจากนั้นให้กดตรงนี้อีกทีครับ ให้กดตรงนี้อีกทีครับ สีชมพูเนี่ย collection ตัวนี้ครับ แต่การกดครั้งแรกนะครับ แต้มตรงนี้ยังไม่ขึ้น แต้มตรงนี้ยังไม่ขึ้นครับ แล้วไปกดวันพรุ่งนี้นะครับ กดวันพรุ่งนี้ กดตัวนี้เหมือนเดิมครับ กดตัวนี้ไปกดปฏิทินนะครับสมมติเรากดตัวนี้นะ กดปฏิทิน ก็กด 20 นะครับ แล้ว back กลับ เราก็จะเพิ่มอีก1คะแนน เสร็จแล้วเรามากดตรงนี้ครับ เราก็จะได้อีก1คะแนนนะครับ พอกดปุ๊บเราก็มาดูว่าตรงนี้ขึ้นไหม นะครับ วันหนึ่งจะได้ทั้งหมด2แต้มครับ2เพชรนะครับ2เพชร ประมาณ1ไม่ประมาณครับ ตัวเลขจริง105นะครับ105เพชรแลกได้1 PI แล้วแลกได้เลยนะครับ ตัวนี้โอนไปได้เลยนะครับ แต่คลิปนี้ผมไม่ได้สอนวิธีการโอน เอาแค่วิธีการสมัคร แล้วก็เข้ามากดขุดนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ